ยังอยู่ที่แบบฝึกหัดเดิมนะคะ คือแบบฝึกหัดที่ 7.7 ค่ะ คณิตศาสตร์ป.6 เล่ม 2 บทที่ 7 รูปหลายเหลี่ยมค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 51 ค่ะ ก็ยังคงเป็นเรื่องของพื้นที่ที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วก็สี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ เรามาดูต่อกันที่ข้อที่ 3 กันเลยค่ะ สี่เหลี่ยมตรอก สี่เหลี่ยมตรอกนะคะ มีอะไร มีส่วนของเส้นตรงตอ และส่วนของเส้นตรงกรค่ะ ที่เป็นเส้นทแยงมุม เดี๋ยวเรามาวัดส่วนของเส้นตรงตอก่อนว่าเท่าไหร่ ส่วนของเส้นตรงตอ ยาว 4 ค่ะ ส่วนของเส้นตรงกร นะคะ ยาว 5.5 ค่ะ เราก็ ใส่ความยาวไปในรูปด้วยก็ได้ค่ะ หน่วยเป็นเซนติเมตรเนาะ ลืมใส่หน่วยอีกแล้ว ทีนี้เราก็มาแทนค่าในสูตรเลย ขั้นแรกเขียนสูตรก่อนเลยค่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน เท่ากับ เศษ1/2คูณผลคูณ ของเส้นทแยงมุม เราก็เขียนชื่อสี่เหลี่ยมเลยอีกบรรทัดหนึ่ง พื้นที่ สี่เหลี่ยมตรอกเท่ากับ เศษ1/2คูณ4คูณ 5.5 ในที่นี้นะคะเราสามารถตัดคู่ 2 กับคู่ 4 ได้เนาะ 2 1 2 2 2 4 เหลือ1คูณ2คูณ 5.5 นะคะ 5.5 เนี่ย คูณกับ 2 แล้วจะได้เท่าไหร่คะ จะได้ อันนี้ง่ายๆเลยก็คือ 5 ครึ่งกับ 5 ครึ่ง บวกกันก็จะได้ 11 เนาะ 11 ตารางเซนติเมตรค่ะ ตอบเลขไทยได้เลย เสร็จแล้วในข้อที่ 3 ค่ะ อันนี้ไม่ยากเนาะ พอเราจำสูตรได้ จำวิธีการคิดได้ มันก็จะสามารถหาพื้นที่ออกมาได้ไม่ยากนะคะ เอาล่ะมาดูกันที่ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ ซึ่งชื่อสี่เหลี่ยมก็คือสี่เหลี่ยม GONE มีด้านไหนคะ มีส่วนของเส้นตรง GN และส่วนของเส้นตรง EO เป็นเส้นทแยงมุม ทีนี้เรามาวัด GN ก่อนเนาะ GN จะยาวเท่าไหร่ GN ยาว 6 เซนติเมตร เราก็ใส่ลงไปด้วย ต่อมาวัด EO ค่ะ EO ก็ยาว 6 เซนติเมตรเหมือนกัน พอเรารู้ความยาวของเส้นทแยงมุมแล้วเนาะ เราก็มาหาพื้นที่เหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนสูตรค่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมได้เศษ1/2คูณอะไรคะ คูณ6แล้วก็คูณ6อันนี้เราก็ตัดทอนนะคะ เลือกคู่เดียวพอ 2 1 2 2 3 6 ตัวเศษเหลือ1คูณ3คูณ6ซึ่งคูณแล้วได้ 18 ตารางเซนติเมตรค่ะ เราก็ตอบเลขไทยได้เลยก็เสร็จแล้วนะคะในหน้าที่ 51ไม่แน่ใจว่ามีหน้าถัดไปอีกหรือไม่หน้าถัดไปเป็นแบบฝึกหัดอันใหม่แล้วเนาะ อันนี้ก็จบแล้วสำหรับเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ทบทวนอีกครั้งค่ะ สี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากได้แก่ สี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมจัตุรัส และสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ ซึ่งใช้สี่เหลี่ยมทั้ง 3 ชนิดนี้สามารถใช้สูตรนี้เดียวกันได้เลย คือเศษ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมเรื่องถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปเลยค่ะ